มาแล้วทุกคน หายจุกยัง มาแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่สี่จ่ายไปแก้วนครปฐมนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้หนึ่งบาทคุณก็ชนะแล้วตอนนี้นะครับ ก่อนสองทุ่มนะครับตัวที่สี่ผ่านไปตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะครับ อืม ตัวนี้ สีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็ใส่บ่อยนะครับถ้าใครติดตาม TikTok ของ BenzAlerT นะครับก็จะเห็นว่า ใส่ตัวนี้ไปเที่ยวทะเลที่ พัทยานะครับ ตัวที่ นะครับ มาล่าสุด ตอน สองพัน สามร้อย สิบ สองพัน สามนะเชื่อสีชมพู ติ๊กต็อกก็ ใส่ ไทยครับ ไซส์ คนไหนก็ ใส่ไปทุบแถว กระตุก ตั้งเหรอ โอเค